皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน ตั้งแต่บทนี้เป็นต้นไป เราจะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้น โดยไวยากรณ์ของคลิปนี้ก็คือ これ、それ、あれ。この、その、あの。これ、それ、あれ。
เป็นคำใช้แทนสิ่งของตามระยะที่อยู่ห่างจากผู้พูดและผู้ฟังค่ะ กรณีแรกนะคะ กรณีที่ผู้พูดและผู้ฟังอยู่ใกล้กัน โคเรจะใช้แทนสิ่งของที่อยู่ใกล้กับผู้พูดและผู้ฟัง ส่วนโซเลจะใช้แทนสิ่งของที่อยู่ไกลจากผู้พูดและผู้ฟัง และอาเละจะใช้แทนสิ่งของที่อยู่ไกลมากยิ่งขึ้นจากทั้งผู้พูดและผู้ฟังค่ะ ในกรณีที่2นะคะ กรณีที่ผู้พูดและผู้ฟังอยู่ห่างกัน โคเรจะใช้แทนสิ่งของที่อยู่ใกล้ผู้พูดแต่อยู่ไกลผู้ฟัง โซเลนะคะจะใช้แทนสิ่งของที่อยู่ไกลจากผู้พูดแต่อยู่ใกล้ผู้ฟัง ส่วนอะเลนะคะจะใช้แทนสิ่งของที่อยู่ไกลจากทั้งผู้พูดและผู้ฟังค่ะ ยกตัวอย่างเช่น
これは本ですか？นี่คือหนังสือใช่ไหมคะそれは誰の傘ですか？นั่นคือร่มของใครคะこの、その、あの。
เป็นคำขยายคนสัตว์สิ่งของสถานที่ตามทิศทางและระยะห่างจากผู้พูดและผู้ฟังค่ะ กรณีที่ผู้พูดและผู้ฟังอยู่ใกล้กัน โคโนะจะใช้ขยายคนสัตว์สิ่งของที่อยู่ใกล้กับผู้พูดและผู้ฟัง โซโนะจะใช้ขยายคนสัตว์สิ่งของที่อยู่ห่างไกลจากผู้พูดและผู้ฟัง ส่วนอโนะจะใช้ขยายคนสัตว์สิ่งของที่อยู่ไกลจากทั้งผู้พูดและผู้ฟังค่ะ ในกรณีที่2นะคะ ผู้พูดและผู้ฟังอยู่ห่างกัน โคโนะจะใช้ขยายคนสัตว์สิ่งของที่อยู่ใกล้กับผู้พูดแต่อยู่ไกลจากผู้ฟัง ส่วนโซโนะจะใช้ขยายคนสัตว์สิ่งของที่อยู่ไกลจากผู้พูดแต่อยู่ใกล้ผู้ฟัง อโนะจะใช้ขยายคนสัตว์สิ่งของที่อยู่ไกลจากทั้งผู้พูดและผู้ฟังค่ะ ยกตัวอย่างเช่น
この本は私のです。หนังสือเล่มนี้เป็นของฉันค่ะあのお方はどなたですか？คนโน้นคือใครเหรอคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับไวยากรณ์คลิปนี้ ถ้าทุกคนยังไม่เข้าใจสามารถทบทวนไวยากรณ์คลิปนี้ได้ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ。